ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคขอฟังหน่อย สวัสดีกราศีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันใน channel ของจ๊อดจัด แน่นะครับผมเพื่อนๆครับอ่ะเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็มีรถคันหนึ่งนะครับผมที่ผมเนี่ยขับตามเข้ามา2อาทิตย์แล้วนะครับเพราะว่าผมรู้สึกสวยมากนะครับผมเห็นครั้งแรกเนี่ยก็ยืนเฝ้าอยู่ประมาณ15นาทีบวกกับนั่งรออีกประมาณ30นาทีเป็น45นาทีครับแล้ววันนั้นนะครับผมน้องก็ขับรถผ่านพอดีแต่เรียกไม่ทันเพราะว่าผมขับรถยนต์อยู่อ่ะวันนี้เมื่อวานได้มาเจอนะครับผมก็โบกเลยนะครับผมนี่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่มครับ
ชื่อน้องหนุ่มนะครับผมก็เป็นเจ้าของ รถ Forza คันนี้อันนี้เป็น Forza ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถามก่อนทำไมเราถึงซื้อรถรุ่นนี้
เพราะว่ามีเพื่อนกลุ่มเพื่อนขับอยู่ด้วยครับ
อ๋อกลุ่มเพื่อนขับอยู่ด้วย
เลย ครับ
อ๋อก็คือมีแก๊งว่างั้น
ใช่ครับ
ในแก๊งมีกี่คันนะครับ
ถ้าว่าเพื่อนสนิทนะครับคันหนึ่งแต่ว่าจะมีกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ครับมีพวกพี่ๆอยู่
อ๋อ ก็มีพวกพี่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าตัว Forza เนี่ยถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่นนะ
ครับ
มันเป็นตัวไหนถ้าไปเทียบกับ Yamaha มันเป็นตัวนี้
XMAX ครับ
XMAX ใช่ไหมครับ
ครับ
XMAX ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ170,000ครับ
170,000ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ170,000เหมือนกันครับ
ราคาเท่ากัน
ใช่ครับ
ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงระหว่าง2แบรนด์นี้พูดได้พูดได้ก็ได้
ตัวนี้จะปรับชิลไฟฟ้าได้ครับแล้วก็
ชื่อไฟฟ้าปรับไงปรับไง
เนี่ยครับปรับขึ้นลงได้ครับ
โอ้เฮ้ย
ปรับหมุนได้ครับ
เจ๋งว่ะ
แล้วก็ทีซีจะเยอะกว่า ตัวนี้350
ตัวนี้เป็น350ถ้าเป็นอีก
XMAX จะ300ครับ
แต่ราคาเท่ากัน
ครับ
ความพิเศษของ Forza ที่เรารู้สึกที่เลือกวันนั้นเนี่ย คืออะไร
ก็คือชอบเลยครับแล้วก็อย่าเล่นต่างกับเพื่อนครับเพื่อนเล่น
ชอบ
XMAX
ก็คือส่วนใหญ่เพื่อ ในกลุ่มในแก๊งเนี่ย XMAX กับForza นี่ก็คือเขาไปด้วยกัน
ใช่ครับ ก็จะมีทริปทุกต้นเดือนครับวันเสาร์แรกของต้นเดือน
แต่ว่า ที่ อ๋อโอเค
ครับ
ขับไกลสุดกี่กิโล
อันนี้ประมาณ200กว่าครับกลับไปกระบี่
กลับไปกระบี่อ๋อน้องเป็นคนกระบี่
ครับ ใช่ครับ
เป็นคนกระบี่โอ้ยเด็กกระบี่แต่งรถสวยนะเคยมาลงช่องเรานะครับผมก็คือPCX ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมเด็กกระบี่แต่งรถสวยอ่ะโอเคครับผมคราวนี้เนี่ยรู้ราคาไปแล้วรู้ความพิเศษที่เราเลือกแล้วแล้วก็รู้แล้วว่าจริงๆตัว
ครับ
Forza เนี่ยมันไปเทียบกับตัวไหน ใช่ไหม
ครับ
โอเค มาถามอีกว่าอันนี้เราแต่งอะไรไปบ้างแนะนำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้เป็นหน้าซิ่งครับของ JR Carbon ครับ แล้วก็ชิวหน้าของ Dodo Project
เท่าไหร่ได้ชุดนี้
อันนี้10,700 บาทครับ
อันนี้10,000 กว่าบาท
ครับ
เฉพาะชุดนี้นะ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้750 บาท
750ใช่ไหมครับผม
ชิวหน้าอีก 750 บาท ครับ
เฉพาะไอ้ตัวเหล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
มันเป็นงาน CNC ครับ
ไม่รวมกระจก
ครับ
โอเคครับผมแต่ตัว Kevlar นี้เท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้
10,700 บาทครับ
10,700ใช่ไหมอันนี้เป็นคาร์บอนแท้เลย
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะโอเคข้างหน้าก็จะมีแค่นี้ใช่ไหมเฮ้ยแต่งแบบเฮ้ยเปลี่ยนแค่เนี้ยสวยเลย
แล้วก็ ใช่ครับ ครับ
โอเค
แล้วก็หลักๆจะเป็นโช้คครับ โช้คของ Profender ครับ
โช้คของอะไรนะ
Profender
ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนครับอันนี้ตัวเท่าไหร่
มัน ประมาณ11,700 บาทครับ
11,700ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนครับ
ครับ มันจะหนึบกว่าโช้คที่ได้มากับตัวรถนะครับ
เหนือกว่า
ครับ
แล้วก็ปรับระดับได้
ใช่ครับ
ปรับได้กี่ระดับครับ
ปรับได้เนี่ยครับ ประมาณ16ระดับครับ
อ๋อ16ระดับเลย
มันปรับได้3จุดเลยครับ ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้
อ๋อก็คือปรับตัวนี้เนี่ยปรับอะไรครับ ให้มันหนึบเหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้
ไอตัวนี้ก็สูงต่ำ
ครับ
โอเค โอ้สวยเลยอ่ะ ข้างหลังเรา เปลี่ยนโช้คไปใช่ไหมครับผม
ครับ แล้วก็
มีอะไรอีกบ้าง
ท่อครับ
ท่อใช่ไหมครับผม
ท่อของแดงสาย4ครับ
แดงสายสี่
เป็นท่อที่นิยมที่สุดในรุ่น Forza ครับ
ครับผมใบเท่าไหร่เอ่ย
23,000 บาทครับ
23,000 บาทหลักๆก็ที่ทำให้รูปทรงรถมันเปลี่ยนก็ประมาณนี้เลยก็คือท่อโช้คแล้วก็ชิวหน้า
ครับ
ใช่ไหมครับนอกนั้นก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆไหม
ครับ ใช่ครับ
ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคขอฟังหน่อย
มันจะมีจุกลดเสียงด้วยนะครับ
อ๋อจริงป่ะต้องสามารถลดเสียงได้
ครับ ใช่ครับ แต่ต้องไปแกะท่อแล้วก็ใส่ไป
อ๋อ
อันนี้ไม่ใส่ครับ มันจะดังกว่า
อ่ะ ก็นี่นะครับเหมือนตัวนี้นี่คือเป็นตัวติดรถด้วยยังไง
ตัวนี้มันเป็นอุด กันตกครับ เมื่อก่อน
การตกที่เมื่อก่อนมันจะมี
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ตัวละประมาณ750 บาท
750 ใช่ไหมครับผมแล้วก็เบาะนี่ก็คือไปซื้อใหม่หรือว่าไปปาด
ครับ ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่ใช่ไหม
2,300 ครับ
2,300 ดูใต้เบาะหน่อยได้ไหม
โอ้ย
ลกเหรอ
ได้ ใช่ครับ
อ๋ออยากรู้ว่ากว้างขนาดไหน
กว้างอยู่นะครับ
เอานิดเดียวก็พอโอเคโอ้ยกว้างเลยนะ
ครับ อันนี้เก็บผ้าไปเลยครับ
โอเคนะครับผมแล้ว ก็จะมีเปลี่ยนน่าจะเป็นตรงนี้นะผมว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้ชิ้นละ380
ตัวนี้ก็
บาทครับ
จุกจิกจุกจิกนะครับผมแต่ทรงรถออกมาดีเลย
ครับ
นะครับผมสีแม็กก็คือสีเดิมๆสีแม็กสีเดิมๆเคยอ๋อรู้สึกว่า
สีเดิมครับ
Forza นี่มันมีเลเวลของมันนี่ตัวนี้น่าเป็นตัวท็อปสุดไหม
ใช่ครับ
ก็คือสามารถที่จะ
เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ
เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม กับโทรศัพท์อะนะ
ครับ
วิ่งทางไกล200กว่ากิโลรู้สึกแบบ เหมือนสมมติว่าถ้าเราวิ่งทางไกล200กว่ากิโลรถใหญ่ๆประมาณนี้เนี่ย
ครับ
มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะมันต้องจอดแวะไหม
ไม่จอดครับ
รวดเดียวเลย
ใช่ครับ
รวดเดียวคือแบบ200กว่ากิโลเลย
ครับ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงได้อันนี้เราขับประมาณเท่าไหร่ได้
ประมาณ150ครับ
150เลยเหรอ
ครับ
เดิมๆเลยนะ
ครับ
คือรถเดิมเลยเครื่องคือเครื่องเดิมๆเลย
ใช่ครับ
วิ่งเต็มที่ประมาณเท่าไหร่ Forza 350
ประมาณ160ครับถ้าว่าไปเนี่ยครับทำไล่ข้าง
อ๋อไล่ข้างใช่ไหมครับ
remap ได้ด้วยครับ
remap
ครับ
โอเคแต่ว่าอันนี้ยังไม่ทำ
ยังไม่ทำครับ
เดิมๆวิ่ง150
ครับ
โห น่ากลัว ครับผม สั่นไหมหัวสั่นไหมด้วยรถ คือรถถือว่ามันเป็นตัวใหญ่เลยนะ
ครับ
ก็ไม่สั่นนิ่ง
ไม่สั่นครับแต่ว่าถ้าวิ่งความไวสูงสุดนะครับมันจะมีแบบลมตีบ้าง แนะนำให้ไปใส่กันสะบัด
ไปใส่กันสะบัดใช่ไหม ปกตินี่รถมันมีกระจกไหมครับ
มีอยู่ครับ
กระจกมันติดอยู่ตรงไหน
นี่เลยครับตรงนี้
อ๋อแต่ว่าพอเราเปลี่ยนชิล
ครับ
มันก็ถอดกระจกออกใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แล้วแบบนี้ตำรวจจับไหมถ้าเอาจริงๆ
จับครับ
จับใช่ไหมแต่ว่าพอเราไอ้นี่ก็
มันจะมีแต่งสองแบบครับนี่คือทรงหน้าซิ่ง แล้วก็แบบทัวริงแบบวิ่งทางไกลแบบพวกกระเป๋าใบใหญ่ๆอะครับ
ครับผม
ครับ
เอาส่วนใหญ่ Forza ก็จะประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เอ้ยแต่งสวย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 มากครับผมเพราะว่าเอาจริงคือตอนนั้นเนี่ย คนที่ เขาเลือกนะตอนนั้น ดอกเบี้ยของ PCX อ่ะมันสูงมาก
ครับ
คนก็เลยมารีวิวกันว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าดอกเบี้ย PCX มันสูงขนาดนี้ไปซื้อ Forza น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่า
ครับ
Forza เนี่ยครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน Forza เนี่ยคือมันผ่อนเวลาผ่อนใช่ไหมครับผมมันจะผ่อนกับตัวแบงค์นั่นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วมันจะผ่อนกับแบงค์เลยแต่ถ้าสมมุติว่าไปผ่อน PCX อะไรพวกนี้มันก็จะ ไปผ่าน เขาเรียกอะไร
ไฟแนนซ์
มันจะไปผ่านไฟแนนซ์เอกชน
ครับ
ใช่ครับผมมันไปผ่านไฟแนนซ์เอกชนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า เป็นตัวรถใหญ่ๆเนี่ยเขาจัดเป็นรถบิ๊กไบค์
ครับ
ก็จะดอกเบี้ยมันก็จะต่ำกว่าอันนี้คือข้อได้เปรียบคนก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อ PCX อ่ะให้มาซื้อ Forza ดีกว่าอันนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จริงนะอาจจะเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่ได้คุ้มกว่าแล้วก็ทรงสวยกว่าตัวนี้ถามหน่อยรถซื้อมานานหรือยังครับ
ใช่ครับ ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนโอ้ย4
ครับ
เดือนนี่คือทำหมดแล้วนะยังมีเขาเรียกว่า ในอนาคตยังอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าทำแค่นี้
ทำ ทำครับทำอีกเยอะเลยครับ
ทำต่อไปเรื่อยโอ้ยจริงปะ
หลักๆก็คือไฟเลี้ยวในโคมครับเพราะตอนนี้ถอดกระจกออกมันจะไม่มีไฟเลี้ยว
อ๋อตอนนี้คือไม่มีไฟเลี้ยว
ครับมันมี
คือไฟเลี้ยวหลังอย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วก็ล้อสี่ล้อ
ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในโคมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยครับเปลี่ยนตัวนี้เลยครับแต่มันจะมีสี
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้ยกชุด
ครับ
เท่าไหร่อะครับราคา
ประมาณ4,500ครับ
4,500ก็คือมันจะอยู่ในโคมเลยอ่ะอันนี้หนึ่งที่เราอยากทำต่อ
ครับ ใช่ครับ ครับผม แล้วก็เนี่ยครับล้อเลยครับ
ล้อ
จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ
อ๋อก็คือไปเปลี่ยนล้อเป็นสีแดงใช่ไหมครับผมมีอีกไหม
ครับ หลักๆประมาณนี้ครับแล้วก็ไล่คาร์บอนเนี่ยครับไล่คาร์บอนหมดเลย
อ่ะ อ๋อไล่คาร์บอนทั้งคันสีดำเนี่ยครับโอเคอันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ถามหน่อยได้ไหม
มันปรับ traction control ครับ แบบล้อมันจะได้ไม่ฟรีครับเหมือนครับ
อ๋อครับผมโอ้โห option เยอะนะเอ้ย
ใช่ครับ
อ่ะมาดูเรื่อง option กันหน่อยครับผม
เนี่ย
option ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่ะ
เนี่ยครับมันจะมี traction control แล้วก็ระบบ ABS
อ่า
มันปรับได้หมดเลยครับ
ครับผมอืมโอ้ยอันนี้เราไม่เคยรู้เลยนะว่าพอรถมันเหมือนกับรถมันเลเวลสูงขึ้นอ่ะมันมีโอ้ย ดูดิอันนี้ทุกคันมี
ทุกคันมีครับ
ครับผมทุกคันมีนะ เออสวย
มันแตกต่างกันอย่างเดียวตรงเนี้ครับตัวธรรมดาจะไม่มีตัวเชื่อมต่อบลูทูธ
อืมก็คือไม่มีเนาะตัวธรรมดาราคาเท่าไหร่ครับผมสอบถามได้ไหม
ครับ มันแตกต่างกัน2,000ครับ
2,000เอง
ใช่ครับ
งั้นเราไปเพิ่มอันนี้ดีกว่าดิ
แต่ว่าต้องตอนผมรอครับประมาณ3 เดือนรอรถอยู่นะครับ
อ๋อก็คือมันใช้เวลารอรถนาน
สีรถจะเป็นรถสีแบบคอรอครับสีเทาอะ
อ่า
สีดำจะเหลือ
อ่าก็คือจริงๆเนี่ยบอกงี้ดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็น
ครับ
PCX ก็เช่นเดียวกันถ้ารถบางรุ่นที่แบบคนจองกันเยอะๆนี่ใช้เวลาบางตัวนะใช้เวลาเป็นปีเลย
ใช่ครับ
เหมือน PCX ตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ย ต้องใช้เวลารออย่างน้อยอ่ะ8 เดือนขึ้นไปโห8 เดือนใครจะรอไหวอ่ะอยากเลิกอยากได้พอดี
ผมไปจองที่ภูเก็ตเขาบอกว่าไม่รับจองนะครับเพราะว่าคิวยาวถึงปีหน้าเลยเลยไปเอาที่กระบี่ครับ
ใช่ อ๋อนี่เอานี่ซื้อมาจากกระบี่แต่ภูเก็ตราคาถูกกว่าไหม
ใช่ครับ เหมือนกันเลยครับครับ
เท่ากันเหรอเออ PCX ที่ภูเก็ตเนี่ยบอกเลยว่าถูกมาก นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนระบบแล้วเพราะว่า อ่ะอันนั้นเป็นเรื่องของ PCX ไปโอเคนะครับผมก็ขอบคุณมากวันนี้โอ้โหได้มารีวิวนะคือจริงๆอยากลองขับสักที
ได้ครับพี่
เอาไว้วันหลังแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมเอาไว้วันหลังแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวจริงๆนะถ้าไม่ติดว่าอยากได้ CT125 นะ จัดตัวนี้แล้ว อยากได้นะครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องหนุ่มมาก
ครับผม
นะครับผมที่เอารถนะครับผมมาให้เราได้ดูกันนะครับผมว่าความชอบแต่ละคนมันเป็นยังไง อ่ะ อยากรู้อย่างหนึ่งว่า เราเนี่ย เมื่อก่อนก่อนขับรถก่อนขับ Forza เนี่ยขับรถอะไรมาก่อน
ก็มอไซค์ทั่วไปเลยครับเวฟ 110เนี่ยครับ
มอเตอร์ไซค์ทั่วไป อันนี้เก็บตังค์ซื้อหรือว่าที่บ้านแบบซื้อให้
เก็บด้วยแล้วก็พี่ซื้อให้ด้วยครับ
อ๋อโอเคแต่ว่าแต่งไวมากเลย
ขอตังค์ตัวเองด้วยครับ ครับผม
นะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel จอร์จจัดแน่ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมโอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับผมดูว่าเราจะไป ดูรถอะไรแล้วก็รถรุ่นไหนจะมา ลงช่องของเรา